จากภาพนี้แสดงถึงความสนพระราชหฤทัยและพระปรีชาสามารถในด้านวิศวกรรมตั้งแต่ทรงพระเยาว์และต่อมาพระองค์ได้ทรงศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาณมหาวิทยาลัยโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในแผนกวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ต่อมารัฐบาลไทยได้กราบบังคมทูลอัญเชิญพระองค์เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรีพระองค์ท่านจึงทรงเปลี่ยนแนวทางการศึกษาจากวิชาในแผนกวิทยาศาสตร์มาเป็นวิชากฎหมายและวิชารัฐศาสตร์แทนเพื่อให้เหมาะกับที่จะต้องทรงรับพระราชภาระอันยิ่งใหญ่ในฐานะประมุขของประเทศการเสียสละของพ่อในครั้งนั้นก็เพื่อการทำหน้าที่ปกครองลูกๆให้ดีนั่นเอง